ตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
Yeah, boy.
ยินดีต้อนรับสู่
มาทุกคน ซึ่ง ตอนนี้เรามือ Aya เว้ยแต่ได้เป็นกลางนะไม่ได้ support นะทุกคนผมเล่นฟอร์เรน offlane นะครับนะ แล้วผมอยากปั่นเลยตอนอยู่ล็อบบี้เลือกตัวแล้วนะมีตอนเลือกตัว ไม่รู้เข้ามากับแฟนหรือเปล่านะแต่แบบ ผมปั่นไปแล้วอะหนึ่งดอกอะผมบอกว่าผมอยากโดนขี่ โอเคเดี๋ยวเจอทาร่านะครับชิวๆเลยตอนนี้จะสอบอ้าว จะสอบทรายอะบอกเลย เล่นฟอร์เรนเจอทาร่าทุกคนเอาปะล่ะ เฮ้ยใจเองมันได้ว่ะ ใจเองมันได้ว่ะไอ้น้อง เกินไปหรือเปล่า ยังไงทาร่ายังไงเฮ้ย เอาไม่กลับหรอ กลับหรือเปล่าหิวคีปหรือเปล่าเดี๋ยวผมดัก เขาหิวคีปว่ะทุกคนเขาหิวคีปว่ะ เขาหิวคีปอ่ะก็ โดนไปเอ้ยไม่ตายหรอ มานี่ จะเอาบอกเลยว่าจะเอาหิวคีปอ๋อไม่กลับบ้านไงไม่กลับบ้านไง เพราะกลัวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไม่ได้คีปไง โอเคก็โดนไปหนึ่งตัวได้ first blood แล้วครับผม Aya น่าจะมากับแฟนแล้วทุกคนน่าจะมากับแฟนเขาเลยมั้ง ขี่แต่ซิลแล้วล่าสุดน่าเขามาด้วยกันเนี่ยเขามาด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าแฟนหรืออะไรนะไม่รู้แฟนหรือเพื่อนนะ แต่ผมบอกว่าขี่ ผมอยากโดนขี่ หาเรื่องราวฉานให้เขาแล้วครับนั่นเรา เอาอิจฉาเราไม่มีคู่ไงทุกคน เราไม่มีคู่ไงเรา เห็นความรักไม่ได้เราเห็นความรักทุกคน โอเคเราเลเวล4แล้ว ว่าไงทาร่านายยังไม่4นะเอาเปล่า โอเค บนโอ้โหบนโดนเละเลย บนโดนบินยับเลย ล่างไม่ต้องห่วงจริง วัดกันหน่อยเดี๋ยวเอ้ายังไม่4แล้วน่ะอุ้ยโอ้โหโดนคีปยังไงเอาไปล่ะเอาไปล่ะ คุมคีปเลยอย่างนี้โดนคุมคีปนะอยากได้คีปเปล่าอยากได้คีปก็มาเอาอยากได้คีปก็มาเอา อยากได้คีปโอ้โห4หรอ โอ้ย4เฉยเลยเอายืนเอาท้าทายเอาท้าทายไงท้าทายเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะยังไม่มี damage เดี๋ยวรู้เรื่องทาร่าเดี๋ยวรู้เรื่อง ยืนท้าทายเราด้วยยืนให้เราลำด้วยบอกโอ้โหโชว์ความถึกหรือยังไงเดี๋ยวรอตัดเลือดเราก่อนเถอะเดี๋ยวรอ damage เราก่อน เฮ้ยเอ้าเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โดน วิ่งกลับโอ้โหวิ่งกลับ เรียบร้อยด้วยเอ้ยโห ดอกมันเป็นเอา อ้าว อ้าวพกระเบิดโอ้โห ทาร่าไม่พกระเบิดทุกคนเวรกรรมผมก็ลืมดู ได้ไหมเพื่อน สวยสวยโอ้โหโดนทาร่า solo queue What the fuck What the fuck เลย เอาได้เพื่อน เดี๋ยวซิลเราเคลียร์ล่างมาเดี๋ยวเรามาเล่นเห็นเพื่อนมันเอาบัวเล่นเลยเล่นเลย มาแล้วมาแล้ว นี่ตัวนี้ที่เราต้องการ โดนตะวิบ โอเค เดี๋ยวไปล่างนะ น่าจะแฟนแล้วแหละผมว่าน่าจะแฟนกันแล้วแหละถ้าจะขี่กันขนาดนี้ทุกคนผมว่าน่าจะแฟนกันแล้วแหละขี่กันขนาดนี้ไม่ขี่ไปไหนเลยไม่ไปไหนเลยขี่แต่ซิลเลยเนี่ยน่าจะแฟนกันแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาสร้างความร้าวฉานกันเดี๋ยวเราให้มาขี่เดี๋ยวเราจะให้มาขี่ผมเดี๋ยวพี่บอกว่าให้มาขี่ผมบ้าง ไอ้ Aya มาขี่เราบ้างขี่เราบ้างนั่นแหละอย่างนี้เราต้องโชว์เลยจังหวะนี้ครับป้อมโชว์ไปหนึ่งจังหวะยังไงทาระโดนไปดิโอ้โหไม่รอดอ่ะหมอบครับผม ไงขี่ปุ๊บก็ได้เสียวเลยเป็นไงน้อง แม่สาวน้อยเป็นไงบอกแล้วขี่พี่จะได้เสียวแน่นอน <laughs> บอกเลยว่าถ้าขี่พี่จะได้เสียวก็ขี่ซิลแน่นอนเท่า ใช่ป่ะทุกคนขี่พี่แบบเร้าใจสุดแล้ว เราสร้างความร้าวฉานในคู่เขานะเป็นความรักไม่ได้โธ่ เหม็นความรัก มาขี่พี่อีกได้นะ แม่สาวน้อย เดี๋ยวตั้งใจเล่นกันดีกว่ารู้สึกว่าเราจะปั่นเกินไปแหละ เอาล่ะยังไงเอากดอันตีไม่ติดโอ้โหปิงขึ้น โอ้โห เสียจังหวะหมดทุกคนเนี่ยมันเมื่อไหร่มันจะแก้อ่ะ GM เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เน็ตผมนะเว้ยมันอยู่ที่เซิร์ฟแล้วเว้ย เนี่ย ping ดู ping ดิ ping 75นี่ขนาดผมไม่ได้ stream ไม่ได้ไลฟ์นะผมอัดคลิปอะ ช็อตบวกบางช็อตขึ้นเป็นร้อยเลยนะเว้ย แล้วมันแบบยังไงกระตุกอะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้กระตุกหรือ delay ไม่รู้ผมกด skill ประมาณ4รอบ 3-4 รอบกว่าจะลั่นให้ ผมช็อตเมื่อกี้กด ulti ไม่ติดเอ้ยผมมา เซอร์ไพรส์ บินไปแล้วใช่ไหมล่ะอุ้ยเอ้าดอกไม่โดนว่ะ โอ้ยตัวเบลเลอร์เทนตัวเบลเลอร์ดอกไม่โดนได้ไงมาเนาะโอเค มาขี่พี่เดี๋ยวพี่พาเขียวได้คิกซี่บอกได้ ยังไงทาร่าทำอะไร ตีป้อมเราหรอนี่โดนไปเด็ เราได้ตัดเลือดแล้วนะทาร่านะ อย่ามาห้าวกับเรานะบอกก่อนนะทาร่านะ ทำไมต้นเกมยืนให้เราลำหรอท้าทายอำนาจของฟอร์เรนอย่างนั้นเหรอ นี่ Aya บอกขี่ฟอร์เรนแม่งได้เสียวว่ะ ขี่ฟอร์เรนแล้วได้เสียวว่ะเดี๋ยวเราจะพาเสียวอันนี้ ลงทำไมอ่ะ อันนี้มานี่ขึ้นมา สวยไง ผมบอกเลยว่าผมแย่ง Aya มาจากซิวได้แล้ว ศึกชิงนาง Aya เฮ้ยยังไงลาดช็อตด้วยเป็นไงเอาทุกอย่างเอาหมดทุกอย่างเอาทุกอย่างที่เป็นของซิวผมบอกเลย ว่าผมเอาทุกอย่าง แย่ง Aya มาแล้วยังแย่งคิวเขาอีกโอ้โหร้ายกาจ เฮ้ยตาตามา ขึ้นมา ขึ้น ขึ้น ขึ้นมาสิ ขึ้นมาก็พาเสียวพาเสียว มาดีทาร่าเรามี Aya นะจ๊ะบอกเลยก็จะมายืนให้เราลำแบบนี้ไม่ได้นะถ้าจะแย่นะบอกเลยนะแต่กอเราอยู่ที่ 7-2 แล้วนะผมบอกเลยว่าฟอร์เรน Aya เท่ากับบอสแมป ตาต้ามาตาต้ามา โอเคครับ อีกสิ ช็อตนี้ flick ดอกโดนด้วยโอ้โห flicker เหมือนกันโอ้ยอุตส่าห์เสีย flicker นี่ไงโชว์ step เทพไปทีนึงแต่ไม่ได้ลำอ่ะเขา flicker หนีเราเหมือนกัน <laughs> มีสาวไม่ได้เราโชว์สาวหน่อยทุกคน เราแย่งสาวมาจากซิลแล้วเป็นไง นี่แค่แบบเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะทุกคนนะมันเป็นแบบ สีสันของเกมนะผมแค่แบบไม่ได้แบบ จริงๆไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะทุกคนไม่แค่แบบสร้างสีสันในเกมเฉยๆ น้องๆบอกสร้างสีสันอะไรมาน้องพี่สร้างความเร้า สร้างความเร้าฉานให้คู่รักของเขาแล้ว <laughs> ไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นนะแค่แบบเฮฮาปาร์ตี้เขาเห็นชื่อเราเป็น TikTok ก็น่าจะเข้าใจแหละมั้ง ใช่ป่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมดันล่างเลย รู้สึกว่าสกอร์ตอนนี้เหมือนจะมากองอยู่ที่ผมหมดเลยนะ7 kill แล้วนะผมอะสกอร์รวม10-7นะอยู่ที่ผม7 kill แล้วนะ ทาร่าโดนอีกแล้ว เซอร์เอ้า ดังมี ulti ไม่เป็นไร โดนไปดีเนี่ยทุกคนเห็นปะมันกระตุกกระตุกเห็นปะมันจะชะงักแล้วก็สักพักมันก็จะ warp ไปอีกที่นึงอะมันเรียกว่าอะไรกระตุกหรอหรือว่าไง delay หรือว่า ping ขึ้นอะไรเงี้ยดู ping ดิมันไม่คงที่อ่ะ คือเน็ตผมไม่ใช่อยู่ที่เน็ตผมนะ อ้าวเพื่อนเราแตกหมดเลยไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราดันล่างให้ได้บาแลกเลย มีได้บาแลกเลย ตี ตีโหแล้วตีโคตรแรงวันตีโคตรแรงเลยทุกคนประชดนะประชดนะตีป้อมโคตรแรงตีป้อมยังเบาเลยฟอร์เรนจะเอาอ่ะจะเอาว่าไงเจ้าเทนโดนไปดิ อย่างนี้ต้องโชว์หน่อยแล้ว ต้องโชว์หน่อยแล้วอุ้ย cooldown ยังน้อยแต่ก็ได้อยู่มาดิเรียงหน้ากันเข้ามามาเลย เดินเรียงตัวกันแบบเนี้ย เก็บแบบทิปแท็ก ทูเลยนะเว้ยเฮ้ยเอามาดิ มาดิไม่บีบินหรอเอาเรียบร้อยหมดตี้นะเอาหมดตี้นะเข้ามาอย่างเงี้ยเอาหมดตี้เอาวิบเกิดวิบเกิดวิบเกิด เอ้ยโอ้โหเอาต่อดีกว่าเอ้ยเอาทำไมกันเอ้า ผมกดแข่งไม่ได้ทุกคนมึงไปเล่นคนเดียวเถอะถ้าจะขนาด <laughs> ร้อนแล้วทุกคนมีคนร้อนแล้วว่ะ มีคนร้อนแล้วทุกคน โอ้โหผมกดแข่งไม่ติดมันชะงักไปจังหวะหนึ่งไว้ทุกคนเมื่อกี้เห็นปะ ถ้าผมกดแข่งได้คือผมเชื่อว่าผมเก็บ5ได้เมกาแน่นอนผมเชื่อเลยถ้าผมกดแข่งติดอ่ะแต่ผมกดแข่งไม่ได้มันชะงักเห็นปะทุกคนเหมือนมันปิงขึ้นอ่ะ ซึ่งมันเป็นมาตั้งแต่อัพแพดมาใหม่ผมเป็นตลอดเลยมันไม่ได้อยู่ที่เน็ตผมนะมันอยู่ที่เกมแล้วเพราะว่าผมเล่นเกมอื่นไม่มีปัญหาเลยมีปัญหาแค่เกมเดียวนี่แหละ RV นี่แหละ เกมอื่นผมเล่น Dead by อะไรแบบปกติหมดนะลื่นปื๊ดเลย มีปัญหานี่แน่โชว์ไปอีกหนึ่งดอกนี่แน่ดูเว้ยเว้ยอย่า โอ้ต้องใช้แข็งเลยว่ะ อ้าว อะไรทาร่าเฮ้ยนั่นน่ะทุกคนเห็นปะ ดู ping ดิ ping เหลืองอ่ะ ดูดิขึ้นเป็นร้อยเลยเนี่ย ช็อตบวกอ่ะทุกคนเห็นปะ คือมันไม่ใช่อยู่ที่เน็ตผมนะเว้ยผมเล่นเกมอื่นจริงๆนะผมเล่นเกมอื่นไม่เป็นไรเลยเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคโอเคตายก็ตายโอเคโอเคโอเค จะมาขนาดนี้ตายก็ได้มัวแต่โม้โถ่เอ้ยดู ping ดิทุกคน ดู ping นะเมื่อกี้ขึ้น130อ่ะ คือผมเล่นเกม Dead by อ่ะคือกินแบบกินพื้นที่เยอะกว่า ROV เยอะนะครับ Dead by Daylight อ่ะคือผมเล่นปกติเลย ping อยู่แค่12นะสูงสุดก็แค่16นะคือเล่นลื่นปื๊ดไม่มีปัญหาอะไรเลยเว้ยแต่ว่าผมเล่นเกมมีปัญหาอยู่แค่ ROV เกมนี้แหละเกมเดียวทุกคนซึ่งแบบ มันจะอยู่ที่เน็ตก่อนมันก็ไม่ใช่แหละมันต้องอยู่ที่ตัวเกมแล้วอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์หรือว่าระบบ iOS ก็ไม่รู้นะเซิร์ฟเวอร์ระบบ iOS อะไรเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ผมเป็นอยู่แค่เกมเดียวนะซึ่งมันน่าจะอยู่ที่เซิร์ฟมันไม่ใช่อยู่ที่เน็ตผมแล้ว นะ ผมที่ผ่านมาผมก็พยายามคิดว่ามันอยู่ที่เน็ตผมนั่นแหละแต่มันไม่ใช่แล้วผมดูแล้วมันไม่ใช่แล้ว ตั้งแต่อัพ patch มาเป็นเลยครับไม่หายเลยนานแล้วนะ นานนะยังไม่แก้เลยนะ โอเค มาครับ อะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไรคิกซี่อะไรคิกซี่เรียบร้อย โอ้โหหนีกันหมดเลยว่ะเขาเห็นหน้าเรารีบบนว่ะผมต้องกลับบนว่ะ เดี๋ยวกลับเองเดี๋ยวกลับเองเดี๋ยวกลับเองโอเคไหมดันเลยเล่นไปเล่นไปเล่นไป นี่ไงเทน ที่มาถึงดังโอ้โหหายหมดอ้าวหายหมดอ้าวลาต้าไปไหนมีบินหรือเปล่าโอเคมีบินเรียบร้อย พูดไม่ทันขาดคำมีบินหรือเปล่าแม่งบินขึ้นแล้วทุกคน โธ่แล้วจะทำอะไรมันได้มันบินใส่เราทุกคนเนี่ย ทำอะไรมันได้บินใส่เราอะ ทำอะไรไม่ได้ยืนรับชะตากรรมอย่างเดียวเลย <coughs> อะไรเพื่อน คิวผมอยู่ที่ 16-5 เลยเว้ยสกอร์ผมอยู่ที่ 16-5-1 แล้วนะซึ่งแต่ assist แค่ตัวเดียวเองนอกนั้น kill มาอยู่ที่ผมแทบจะ อีกกี่เปอร์เซ็นต์วะโอ้โห ผม16 kill นะเว้ย เยอะนะ kill แทบมาอยู่ที่ผมหมดเลยอ่ะนี่เห็นไหมทุกคนเห็นปะมันกระตุกอ่ะมันวับวับอ่ะเห็นปะ ดู ping ดิดู ping เหลืองอ่ะ คือมันไม่ไหลลื่นอ่ะพวกนี้หรอกปะ คือผมลำแต่ก่อนผมฟอร์เรนเนี่ยคือผมแบบลำแบบแทบติดตัวเลยเว้ยตามติดตัวไปเลยนะไม่มีชะงักไม่มีอะไรเลยเว้ย แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้อยู่ที่แบบอะไรเนี่ยมันอยู่ที่เซิร์ฟเกมนี่แหละผมว่า หรืออยู่ที่ระบบ iOS ก็ไม่รู้นะแต่ที่ ยังไง เจอกันอีกแล้วเจ้าวีฟ เรียบร้อย เรียบร้อยอุ้ยเอ้าไม่ดอกไม่โดนเฮ้ยไม่เป็นไรเอ้าโห flicker อีก ยังไงคาร่าคาร่ายังไงโหถอยของได้วะ อันตี5 วิ แล้วทำไมดอกทะลุเฉยโดนดอกไม่โดนเฉยเลยจังหวะช็อตนั้นอะ อะไรวะ มี ulti แล้วมี ulti แล้ว เดี๋ยวพี่จะปาเสี่ยวน้อง Aya ติดใจอะสิ ขี่เราแล้วติดใจดิ Aya ฮะ <laughs> ขี่แล้วติดใจดิ Aya ใช่ไหมทุกคน Aya ติดใจเหรอทุกคนว่าไงวะพูดเองเองวะยังไง พาเสี่ยวหน่อยแล้วกัน โดนไปในป้อมก็ไม่เว้นบอกเลยเป็นไง เป็นไงน้อง Aya บอกแล้วขี่พี่ได้เสียวขี่ซิวโท หยอกหยอก <laughs> หยอกหยอกหยอกคนอย่าจริงจังนะทุกคนนะแค่แบบคอนเทนต์ดูเป็นคอนเทนต์กันดูเอาเพื่อความบันเทิงกัน แต่ขี่พี่ก็เสียวขี่ซิวแล้ว พูดตรงพูดจริงนะ <laughs> พูดไปเรื่อยเลยโอเคไป18แล้วเราจะถึง20 kill แล้วเนี่ยทุกคนอีก2 kill ถึง20 kill แล้วเนี่ย คนน้อยถึง20 kill ปะคนว่าถึงปะ ว่าถึงอยู่นะน่าจะถึงนะถ้าไม่จบก่อนไปเอาก่อนเพื่อนไป แล้ว20 kill ไงขี่ไม่ลงเราเลยผมบอกเลย Aya ติดใจผมแล้วอย่างเงี้ย Aya ติดใจผมแล้วซิลอย่าน้อยใจนะเพื่อนมันก็ธรรมดาครับนะ ซิลอย่าน้อยใจเลยนะ มันก็ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดานะมัน Aya มันก็ต้องขี่ฟอร์เรนอยู่แล้วไงซึ่ง ไม่ <laughs> รู้จะพูดอะไรวะไปไม่ถูกหรอวะ โอเค เอาไปมาตีของก่อนครับ ไม่รู้จะพูดยังไงวันนี้ไปไม่ถูกแหละโอเค อุ้ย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 โห เทน ulti 2,000เลยเหรอ1,945ทุกคนตีจุด2,000โอเค ใช้ไปหมดแล้วครับ จังหวะนี้ เชิงโอ้โหหายสองหายสองเฮ้ยโอ้โหมัน flicker ไปทางนู้น โอ้โห flick เป็นด้วยทุกคนในวิปแม่ง flick เป็นด้วยนะเว้ยมันไม่ flick ออกทางนู้นนะผมอุตส่าห์ พุ่งมาเก็บดอกทางนี้นะแล้วมัน flick ไปทางนู้นซึ่งแม่ง flick เป็นอ่ะ มัน flick เป็นเว้ยมัน flick ออกห่างดอกผมนะ มันก็ทำถูกนะอย่างนั้นนะ เวลาเจอฟอร์เรนเวลาจะฟอร์เรนจะลำเนี่ยพยายามแบบ วิ่งออกห่างดอกนะ วิ่งให้ออกห่างดอกนะ ฟอร์เรนก็จะทำอะไรเราไม่ได้ จะไล่ยากนะเหมือนช็อตเมื่อกี้เห็นไหมวิ่งออกห่างดอกปุ๊บ ผมก็ passive ไม่ถึงอ่ะ เขาก็ยิงเราฟรีตายเลยถ้าเขา flick ไปฝั่งนู้นผมไหลต่อได้นะผมไหลอ้าวจบแล้ว โอเค GG ครับผม เป็นไงผมบอกแล้ว Aya ฟอร์เรนเท่ากับอะไรทุกคน บอส map เห็นไหม บอกแล้วไงน้อง Aya พี่บอกแล้วว่าขี่พี่อ่ะ เดี๋ยวขี่คิวเยอะ โอ้โห damage 34% นะผมพี่บอกแล้ว MVP ก็ตกเป็นของผมนะมันต้องเป็นของผมแล้วผม kill ไปเกือบ20 kill ทุกคนคิดดูโธ่ ลำยับอะบอกเลยนะไง ก็จบไปเรียบร้อยนะ สำหรับภารกิจ ทำ ภารกิจแบบทำให้เขาล้อฉันกัน <laughs> หยอกหยอกหยอกเป็นคอนเทนต์แบบ สร้างความบันเทิงแล้วกันนะอย่าคิดอะไรมากนะจริงผมไม่ได้ใส่อย่างนี้นะครับนะก็สนุกสนุกเฮฮาปาร์ตี้แล้วกันนะครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยครับ MVP ก็ตกเป็นของผมนะครับนะคะแนน MVP ผมอยู่ที่ 13.1 นะโอ้โหผม kill ไป18ตัวตาย6นะตายก็เยอะนะถือว่าตายเยอะแต่ก็หยวนๆกันไปผมก็ kill เยอะถือว่าทำเกมเยอะลำได้เยอะนะ damage ก็เยอะอยู่นะครับนะก็ จบที่เรียบร้อยแล้วนะ <coughs> เป็นไงผมบอกแล้วว่าขี่ผมอะเสียวขี่ <coughs> ทุยผมบอกแล้วว่าขี่ผมอะเสียวว่าขี่ ผมบอกแล้วว่าขี่ผมอะเสียวกว่าขี่ซิลแน่นอน เห็นไหมครับทุกคนใช่ปะติดใจเป็นไงทีหลังต้องขี่เรารัวๆเลยล่ะโอเคครับผมก็เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันพี่ก็จะทำคลิปถ้าทำได้ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้แล้วกันนะครับนะช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนบาย